สวัสดีค่ะ เวลานี้นะคะ ก็เป็นเวลา กลับบ้านนะคะ หกโมงครึ่ง นะคะ กลับบ้านแล้ว วันนี้นะคะ ฝน ไม่ตก แต่ว่ามืดนะคะ มืดมา เส้นทางของเรานะคะ ดูเส้นทางของเรา ข้างหน้าก็จะเป็น ลูกรังนะคะ แต่จะมองไม่เห็นเพราะว่าย้อน ย้อนแสงนิดนึง นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะชมบรรยากาศ ท้องฟ้าไปเรื่อยๆนะคะ ท้องฟ้ายามเย็นนะคะ บอกเลย ว่าสวยสดงดงามนะคะ บรรยากาศยามเย็นของเรานะคะ นี่ นี่นะคะ เย็นจริงๆนะคะ เย็นชุ่มฉ่ำ เย็นชุ่มฉ่ำ เย็นจริงๆ นี่ ยามเย็น ยามเย็น นี่นะคะ สวยไหมท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้าสวยสดงดงาม นี่ บรรยากาศดีนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ สถานที่ตรงนี้ก็จะบรรยากาศดี แต่ว่าก็จะมี มืดๆนิดนึงนะคะ มืด มืดอึมครึม มืด มืดกันเลยทีเดียวดู ดูตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นจะเป็น เอ่อ เขียวๆเลยนะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศ บรรยากาศค่อนข้างดีนะคะ ยามเย็นนะคะ บรรยากาศค่อนข้างที่จะดี แต่ว่า ดีหน่อยนะคะ ที่ว่าฝนไม่ตก ถ้าฝนตกนะคะ ถนนก็จะแฉะ เส้นทางก็จะไม่ค่อยสะดวก แต่ว่าวันนี้ท้องฟ้าสวยสดงดงาม สวยงามมากๆนะคะ สวยงามเลยแหละ ไม่ใช่สวยงามนิดเดียว สวยงามเยอะมาก นี่ อันนี้ก็จะเป็นอีก สีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ เหมาะกับ คุณครู ศิลปะมากๆนะคะ นี่ดูนะคะ จินตนาการ ท้องฟ้า แต่ละที่นะคะ ท้องฟ้าก็จะแตกต่างกันไป อันนี้ก็ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะคะ สวยมากด้วย ไม่ใช่สวยแบบไม่ธรรมดา อันนี้ อันนี้คือยามเย็นนะคะ ช่วงหกโมง ตอนนี้ก็หกโมง สี่สิบแล้วนะคะ ถือว่าบรรยากาศยังโอเคอยู่นะคะ โอเคมากๆนะคะ กว่าจะถึงบ้านก็ ประมาณ ทุ่ม กว่านะคะ ถึงที่พักนะคะ เพราะฉะนั้น ออกช้าก็จะถึงช้า นี่นะคะ ดูสวยไหมพี่ๆ สวยมากนะคะ บอกเลยว่าเป็นบรรยากาศที่สวยมากๆ สวยจริงๆนะคะ ยอดเยี่ยม นี่ดูบรรยากาศ บรรยากาศดีนะคะ เราก็ค่อยๆไป เราไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ ไม่ได้รีบไม่ได้อะไร มัน ได้ชมบรรยากาศไปด้วยนะคะ ถือว่า เป็นบรรยากาศที่ดีกันเลยทีเดียว นี่นะคะ นะคะ บรรยากาศดีมากๆ ก็ ตรงนี้นะคะ ก็จะ หมด เส้นทาง เอ่อ เส้นทางลูกรังแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ เราก็จะหมด เส้นทางลูกรังแล้ว ถือว่าวันนี้ มาคุ้มเลยนะคะ นี่เห็นไหม มาคุ้มมากนะคะ วันนี้มาคุ้มมากๆ นี่ ถือว่าบรรยากาศค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกัน คลิปหน้าค่ะทุกคน